โอ้ เนี่ยน่ากิน
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรปิยมาศเนี่ย
อันนี้พี่ต่อค่ะ
<laughs> ปิยมาศบ้านนั้นอันนี้ขายอะไรลูก
ปูนค่ะ
อันนี้อะไร
เปียกปูนนมสดค่ะ
เออ
ขายไงคะ
น่าสนใจนะ กี่บาทจ้ะลูก
50ค่ะอันนั้น15นี่10
อันนี้
บาท
อันนี้กี่บาทนะ
อันนี้อะไร 10 บาทค่ะ
อันนี้
ไม่ต้องใส่ถุงแล้วค่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
เปียกปูนนมสด
ลองสาคู
เปียกปูนนมสด
เปียกปูน อุดหนุนที่ตลาดดอนตลาดหน้าวัดดอนหวายเนาะวัดดอนหวายครับ
เขามีตังค์น้อยไหม
มีครับ
เท่าไหร่คะ25ค่ะ
เรามาดูกับข้าวกับปลากันครับเอากี่บาทครับ เรามาดูแม่ค้า
ต้มปลาผัดเนื้อค่ะ
อันนี้อะไรไก่เนี่ย
ต้มปลาค่ะอาจารย์
ต้มปลาต้มส้มใช่ไหม
ไอ้ต้มหอยขมค่ะ
อันนี้ต้มปลาอันนี้อะไรนะ
ผัดเนื้อค่ะ
ผัดเนื้ออันนี้
แกงหอยขม
ผมต้มจืดอันนู้นล่ะ
แกงหอยขมไหม
เออยำนะ
ยำไส้ตันค่ะ
ก็ยำไส้ตันเนี่ย
ไก่บ้าน
ออมไก่บ้าน
แกงขี้เหล็ก
เออขี้เล็กขี้เล็กขี้เล็กลูกสาวอยากกิน เอาขี้เล็กถุงนึงครับ
แกงขี้เหล็กแกงส้มมะรุมค่ะ
ใส่อะไรครับขี้เล็ก
หมูค่ะ
ใส่หมูนะครับ
ไปจ้า
คนซื้อก็เยอะแยะ โอเคว่างๆมากินนะกับข้าวมีเยอะแยะเลยนะครับ มีทั้งผักทั้งปลา ทั้งปลาตรงปลาทอดน่าสนใจนะครับ
ใส่ต้องเอาตังค์มา
เป๋าตังค์เท่าไหร่
150
ไม่เอา
ค่ะ
ต้มปลาดีกว่า
ครับ สั่งปลาหมึกยัง เดี๋ยวไปสั่งให้นะ ไปสั่งให้นะสั่งมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อนี่ขนมนี่ผักสดนะครับ ผักพื้นบ้าน ตัวรับมาเนี่ยเขาเจ้าของ
ตัวรักของชาวบ้านเลยค่ะ อะไรเพิ่มไหมคะน้ำพริกค่ะ
ถั่วถั่วเอาถั่วกำหนึ่ง
มีแกงมีหัวตาลด้วยนะหัวตาล10 บาท
หัวตาล10 บาท
ผักเสี้ยนค่ะส้มผักเสี้ยน
ผักเสี้ยนผักเสียน
ผักเสี้ยน
<laughs>
เสี้ยนนั่นเอง
รูปรอหมดยังครับ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ โอเคร่ำรวยร่ำรวย
อาจารย์ไปไหนมาครับเนี่ย
มาตั้งใจมาซื้อของเรานี่แหละ <laughs> สวัสดีครับอ้าวคนสวยอยู่นี่ อะไรลูก
วันก่อนอาจารย์หมวดคอมก็มาซื้อครับบอกว่าตามมาจากอาจารย์คงศักดิ์
<laughs> รีวิวทั่วบ้านทั่วเมือง <laughs> โอเคครับเอาสักนิดๆหน่อยๆ อันนี้ปลาหมึกเนาะ
ไหนจะมาทำอะไรเลยเนี่ย
แป๊บนึงครับนี่ย่างเตานี่อยู่ครับ
อันนี้เอาหนวดตั้งอันหนึ่ง โอเค อ่ะสามไม้พอ อันนั้นนายจัดเองเด้อ
ครับ
ครับสั่งลูกศิษย์สามไม้ครับวันนี้กินไม่เยอะครับ ครับซื้อกับข้าวหลายอย่างเพิ่งมาจากแมคโครครับเดี๋ยวมาอุดหนุนลูกศิษย์ลูกหานะครับ
ครับ
อันนี้อะไรครับนี่ครับ นี่อะไร
หมูเป็นหมูแดดเดียวครับอาจารย์
อ๋อทำเองนี่นายเนี่ย หมูหรือเนื้อ
หมูครับหมู
ไม่สีเหมือนเนื้อเนาะ
ไม่ใส่สีครับ
เออเป็นเข้มๆดีนะ
ไม่ใส่สีผสมอาหาร
น่าจะเป็นสีไอ้ สีซอสเซิร์ชแล้วเนาะโอเค
แค่ 125ครับ
ไม่แพง
ขายถูกๆครึ่งกิโล
อันนี้กล่องเท่าไหรครับเนี่ย
กล่องละ35 บาทค่ะ
เอากล่องนะครับ กล่องเดียว สบายดี จบยังเหรอ ตอนนี้อยู่ตอนวันไหน
จบแล้วค่ะ
จบม.6 ยัง
จบแล้วค่ะ
จะอยู่ทับไหน
อยู่ทับ 3ค่ะอาจารย์
ทับ3เนี่ยไม่ได้สอนขึ้นม.ปลายเลย
อยู่ห้องอาจารย์ พิสดา
อ๋อโอเค สั่งแล้วเนี่ยทอดปิ้งแล้ว อันนี้30ไหมแล้วก็ เอารวมหมดเลย
35ค่ะ
35 35สั่ง อันนี้
ข้าวไปแล้ว
35 บาทอะไรครับเนี่ย รวมเนี่ย
น้ำสลัดค่ะอันนี้น้ำสลัดรวมค่ะ
สลัดรวม เนี่ย สลัดรวมนะครับ อันนี้มีเนื้อย่าง103อะไร25 บาท 103เนื้อแดดเดียวเนื้อแดดเดียว
ไหนแกทำน้ำเต้าหู้ยัง ยังทำไม่ทันเลย
อ๋อ โอเค อันนี้น้ำอะไรชาไข่มุกเนี่ย
ค่ะ
แม่การ์ตูชอบไหม
ทำไม่ทันมัน
อันนี้อะไร
อันนี้โกโก้ค่ะ
ยัง
อันนี้ชาไทย
ไม่จ่ายทั้งอันอันนี้อะไรลูก
โกโก้
โกโก้โกโก้หนึ่งอัน15 บาท
อร่อยนะคะ ของลูกชายทำนั่นเอง
โอเค เอาชาเขียวหรือโกโก้ไอ้ตูชอบอะไร
คอยกินนั่นแหละ
ชาเขียวเอาชาเขียวนะ เอาชาเขียวลูก อันนี้เปลี่ยนใจ15 บาท เราทำเองเนี่ย
รับมาอีกทีหนึ่ง
โอเคครับ ลูกอ่ะ
กินไหมกันเนี่ย
ทอน10 บาท
เอากี่ขวดคะ
คนเดียวคนเดียวลูก เอาใส่นี่ไง โอเคครับ
125 103
มีปลาด้วยครับ เอาละครับ อ๋อนี่มีปลานะครับ โอ้ อ๋อได้ชอบหิวอะไรครับ นี่กี่บาทนะ กี่บาท ปลาตัวละ 10
ตัวละ 20
20เนี่ย โอเคครับ โอเค ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
ขอบคุณค่ะอาจารย์
<laughs>
สามไม้ใช่ไหมคะสั่งไปแล้ว
สามอันสามอันอันสามไม้
อันนี้ไม้25นะครับ
เอา25เนี่ย
อันนี้ไม้ละ10 บาท
อ๋อ
หมึกสายครับ หมึกสายแพง
ตกเป็นเท่าไหร่
เป็น 45ครับ
45 45 บาทครับ
เอา40พอครับ
เอา40พอครับ
เพราะอาจารย์มาถ่ายให้บ่อย
<laughs> มีกันอย่างงี้ <laughs> มีเส้นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> 40 บาทโอเคครับ
ช่วยลูก
นี่ก็โอ้ ร้านเงี้ยมีแต่ผักพื้นบ้านนะครับเนี่ยนะครับมีช่องของอื่น ครับ ครับ
ข้าวต้มตาลก็ข้าวต้มผัด
เอาข้าวต้ม ผักยายทำเองนี่ครับ ข้าวต้มผักข้าวต้มบ้าน
ขายเรื่อย
ครับ
โอ้ย
ไหนคนขายคนนึงไปทางไหนเรา
ขาย <laughs> โอเคครับมานะครับ
พี่
ช่วง ครับอยากเชิญชวนให้มา เที่ยวตลาดดอนหวายกันนะครับใครที่ว่างๆหรือผ่านมาเส้นนี้ก็แวะมาอุดหนุนครับ ลูกศิษย์ได้นะครับลูกศิษย์สองเฟรนครับนะครับ โอเคครับ มาอุดหนุนกันนะครับ
ของอาจารย์เอาแห้งมั่งนะครับ
โอเคครับ ก็จะ กลับแล้วนะครับสวัสดีครับมีไอติมมาด้วยไอติมเพิ่งมาครับสวัสดีครับ